เอาละครับใครที่มีปัญหาเรื่องราวของเส้นผมขาดหลุดร่วงนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งหนังศรีรษะที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ฟังทางนี้ให้ดีๆครับคุณผู้ชมครับ ผมเองเนี่ยนะฮะเป็นนักสแสดงแล้วก็เป็นพิธีกรนะฮะเป็นผูปประกาศข่าวมานานมากประมาณสัก2 0 3 0ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเจอเรื่องราวของสารเคมีอยู่บนหนังสีสาและเส้นผมของผมเนี่ยบ่อยมากๆอย่างเช่นไดเปาผมนะฮะเจลสเปรย์แน่นอนโอ้โหโดนทุกวันทุกวันจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมฮะนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะ,ะเรื่องราวของแชมพูสระผมที่มีสารเคมีอยู่ด้วยมันทําให้เส้นผมนั้นขาดดุดร่วงคุณผู้ชมครับอย่างเช่นตรงนี้ นะแล้วก็ตรงแถวแถวนี้เนี่ยมีปัญหาไปเจอแชมพูอยู่ตัวหนึ่งคุผู้ชมครับชื่อว่าไลโอคือตัวนี้มันมีมา18ปีแล้วแต่ผมใช้มาไม่ถึง18ปีนะผมใช้มาสัก10ปีก่อนหลังจากนั้นเนี่ยหายไปเพราะาตอนนั้นมันหาซื้อยากเขาจะซื้อได้เฉพาะแค่ในร้านขายยาแต่วันนี้ผมเองเนี่ยนะในฐานะที่เป็นเจ้าของเอากลับมารีแบรนใหม่3ขั้นตอนนะฮะในการลดปัญหา การหลุดร่วงของเส้นผมนะครับข้อแรกเลยนะฮะเราจําเป็นต้องใช้แชมพูที่เป็นธรรมชาติจริงๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับไลโอคือตัวนั้นนะฮะที่จะตอบโจทย์เราได้ตัวผมเองเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยหลุดเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยนะฮะแต่หลังจากใช้ไลโอไปแล้วผมบอกเลยว่าเห็นผลเลยฮะมันร่วงน้อยมากบางที3-4ี่เส้นซึ่งถือว่าแทบจะไม่ร่วงอ่ะคุณผู้ชมครับเอาว่้างั้นดีกว่านี่คือขั้นตอนแรกนะฮะขั้นตอนที่2นะครับนี่ฮะ นี่เป็นครีมนวดของไลโอนะครับถามว่าทําไมต้องใช้ป้องกันเส้นผมพันกันแล้วก็แห้งแตกปลายเพราะนั่นคือสาเหตุนะฮะที่ทําให้ผมนั้นหลุดร่วง 3. หลังจาก2ขั้นตอนนี้แล้วนะครับนี่ครับโทนิกนะฮะเราก็พ่นผมขออญาตพ่นเลยแล้วกันนะนี่แล้วก็ขยี้นี่อ่ะนี่ดูแล้วกันนนี่นนี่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 อ่ะผมไม่รู้ว่าอะไรเอ่ยเอ่ยอะไรเอ่ย ออพูดมากไปเดี๋ยวก็จะโอเวอร์เคลมก็บอกอย่างนี้แล้วกันนะฮะที่สําคัญคุณผู้ชมครับปริภันธ์ไลโอนั้นมีการดูแลโดยเภสัชกรทุกขั้นตอนจริงๆนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะปริภันธ์ไลโอนั้นไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี SL s อสเอ็เนะแล้วก็อยากาให้อยนนู่คู่กับที่บ้านคุณเลยอยู่ในห้องน้ําคุณตลอดเวลาเวลาจะใช้แชมพูรสระผมให้นึกถึงไลโอน,นะฮะตามสโลแกนของผมครับ กัญชัยกำเนิดพลอยแต่ไลโอกำเนิดผมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกัญชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม